สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย
วันนี้เราจะมาฝึกเขียนคำที่เกี่ยวกับช่วงคริสต์มาสค่ะ คำที่หนึ่งคือ圣诞树圣诞树แปลว่าต้นคริสต์มาสเรามาดูกันเลยค่ะว่าเขียนยังไง圣ข้างบน ข้างล่างต้าน树แล้วก็พินยิง圣诞树树อ่านว่า圣诞树แปลว่าต้นคริสต์มาสค่ะ
อีกคำหนึ่งละครับ
อีกคำหนึ่งก็คือหลี่อู้หลี่อู้แปลว่าของขวัญหลี่อู้หลี่ฝั่งซ้ายก่อน ฝั่งขวา อู้ ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา พินยิงเลยหลี่ อูอู้หลี่อู้คือของขวัญนะคะ